สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ๊นะคะ ที่ช่องวาดรูปง่ายๆ สไตล์พี่อุ๊นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาวาดรูปตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ บนเตาแพนเค้กของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะมาวาดตัวการ์ตูนน่ารักกันนะคะ เรามา checklist กันก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ของเราเตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะ
อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ ก็เตาแพนเค้กนะคะ ไม้พายยางซิลิโคนค่ะ แป้งแพนเค้กผสมสีผสมอาหารใส่ขวดให้เรียบร้อยนะคะ จานสำหรับใส่แพนเค้กที่เราวาดเสร็จแล้วนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือแบบการ์ตูนที่น้องๆต้องการจะวาดนะคะ ถ้าน้องๆเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาวาดแพนเค้กการ์ตูนกันเลยค่ะ จ้า เป็นยังไงคะน้องๆ สบายดีกันไหมเอ่ยนะคะ วันนี้ค่ะก็เนื่องจากใกล้เทศกาลฮาโลวีนนะคะ ในตอนสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็พี่อุ๊นะคะ ก็ต้องอินเทรนด์นะคะ พี่อุ๊ก็เลยจะมาวาดนะคะ ผีนั่นเองนะคะ ผีแบบแนวน่ารักน่ารักนะคะ ของพี่อุ๊นะคะ ก็เลยคิดว่าเราวาดเป็นแนวชิบิชิบิน่ารักเก๋ๆดีกว่านะคะ ก็ตัวแรกที่พี่อุ๊วาดนะคะ ก็คือตัวการ์ตูนคิตตี้ของเรานั่นเองนะคะ แต่ว่าพี่อุ๊ก็มาเห็นแบบที่มันน่ารักแล้วก็ชอบก็อดใจไม่ไหวนะคะ ก็ต้องวาดแนวนี้นะคะ เพราะพี่อุ๊เป็นคนแนวน่ารักนะคะ ก็วาดเป็นแนวผีคิตตี้ที่เป็นแบบโครงกระดูกนะคะ โครงกระดูกผีโครงกระดูกนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า skeleton นะคะ พี่อุ๊คิดว่าพี่อุ๊อ่าออกเสียงได้ถูกต้องนะคะ S K E L E T O N นะคะ skeleton นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าพี่อุ๊ออกเสียงไม่ถูกนะคะ ก็คอมเมนต์มาแซวกันได้นะคะ อย่าจิกแรงนะคะ พี่อุ๊จิตใจบอบบางนะคะ โอเคนะคะ ก็คือผีฝรั่งนะคะ ก็คือผีโครงกระดูก skeleton ที่เราเห็นกันอยู่ในหนังนั่นแหละค่ะ ก็ลองคิดดูนะคะว่า ถ้าเกิดว่าเน่าเปื่อยขนาดนั้นแล้วจนเหลือแต่โครงกระดูกเนี่ย แล้วมาเดินเล่นในคืนฮาโลวีนนะคะ มันก็จะบรื้ยขนาดไหนนะคะ คือเมืองไทยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้จริงจังกับอ่าเทศกาลฮาโลวีนเท่าไหร่นะคะ สำหรับคนที่แบบเป็นสายปาร์ตี้ก็อาจจะมีบ้างนะคะ ตามอ่า ตามผับตามบาร์อะไรอย่างงี้ แต่เรานะคะ แนวเด็กๆอย่างเรานะคะ ก็มาวาดการ์ตูนวาดแพนเค้กกันดีกว่าเนาะ วาดเสร็จแล้วก็กินได้ด้วยนะคะ นี่นะคะโครงกระดูก อ่าคิตตี้ของพี่อุนะคะ ผีคิตตี้ของพี่อุนะคะ ก็นี่ก็คือวาดอ่าโครงร่างเสร็จแล้วนะคะ กระดูกเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะคะ พี่อุก็เริ่มนะคะลงแป้งแพนเค้กนะคะ สีขาวนะคะ เป็นตัวโครงนะคะ แต่ยังไงเนาะคิตตี้ก็คือคิตตี้เนาะ ก็คือมีความน่ารักนะคะ คิตตี้นี่เป็นแมวใช่ไหม เป็นแมวผู้หญิงใช่ไหม ก็ต้องมีโบนะ โอเค โบก็ยังเป็นสีชมพูเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าลงสีขาวก่อนนะคะ ตัวพี่อูเองเนี่ยเวลาวาดแพนเค้กหรือระบายสีอะไรก็ตามเนี่ย มักจะชอบลงเป็นสีสี เพราะว่า ไม่งั้นเราจะงง คือจริงๆเดี๋ยวงงเองว่าจะลงสีอะไรนะ ก็เลยแบบสีเดียวตะลุยโลดให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยเปลี่ยนสีใหม่นะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่สไตล์นะ น้องๆคนไหนถนัดแบบไหนก็วาดไปตามนั้นนะคะ ซึ่งระหว่างที่วาดอยู่นี่เนี่ย พี่อุ๊ก็ยังไม่ได้เร่งไฟเตาแพนเค้กนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเร่งไฟแล้วเนี่ย แป้งมันก็จะแบบว่า อ่า อาจจะไหม้ได้นะคะ แล้วก็บางทีมันก็ร้อนมือนั่นเอง ถ้าใช้เตาไฟฟ้าแบบนี้วาดนะมันก็จะง่าย เพราะว่า พอเรายังไม่เร่งไฟเนี่ย ตัวแป้งมันก็ไม่ได้ไหลเนาะ เพราะว่าพี่อุผสมมาดีแล้วนะคะ ก็จะวาดได้สะดวก ก็คือเหมือนเราระบายสีแหละ แต่ว่าสนุกกว่า เพราะว่าทำเสร็จแล้วกินได้ด้วย อุ๊ย พอวาดมาถึงตรงนี้แล้วพี่อูรู้สึกว่ามันน่ารักอะ น่ารักเกินปุยมุ้ยอะ คิตตี้ยังไงก็คือคิตตี้เนาะ น่ารักอยู่แล้วนะคะ แต่ฮาโลวีนนี้นะคะ น้องๆนะ ไปเล่นไปเที่ยวที่ไหนกันหรือเปล่า พี่อูจำได้ตอนลูกชายคนเล็กพี่อูเด็กๆนะ วันฮาโลวีนเนี่ย ตอนนั้นเรายังอยู่ใน อ่า หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเนาะ อ่า ก็คือแถว แถวงามวงวานเมื่อก่อนอยู่ตรงนั้นเนาะ ก็ลูกเนี่ยก็จะเล่นกับเพื่อนในซอยนะคะ ฮาโลวีนเขาก็จะมีการไปเล่นกัน กลับดึกสุดก็คือหกโมงครึ่ง เด็กๆก็ต้องมีขนมในแต่ละบ้าน แล้วเขาก็จะเวียน เวียนกันไปเคาะประตูบ้าน trick or treat นะ เพื่อจะเอาขนมนะ ลูกพี่อูก็จะให้พี่อูเนี่ยหาพวกของแบบที่แนวแบบเป็นแต่งตัวเป็นผีอะ บางทีพี่อูก็ทาหน้าทาตาให้ดำๆ หาหมวกหาอะไรให้เขาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีเพื่อน สามสี่ คนในซอยนะคะ ก็จะเอาขนมมาแบ่งปันกัน ก็สนุกดีนะ เป็นอะไรที่น่ารักนะคะ พี่อูก็แนะนำว่าถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยู่ในหมู่บ้านที่มีเด็กๆเยอะๆอย่างเงี้ย ก็อาจจะให้ลูกนะคะ เขาจัดกิจกรรมเล่นกันแบบนี้ก็สนุกดีนะคะ แต่ว่าก็อย่างว่าเนาะ ในช่วงนี้อาจจะเป็นสถานการณ์โควิดอะไรอย่างงี้ ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง แต่ว่าหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะ จัดกิจกรรมนี้กับลูกๆก็ได้นะคะ อาจจะวาดแพนเค้กด้วยกัน หรือว่าเอาขนมมาเซอร์ไพรส์ลูกๆนะคะ พี่อูว่าก็เป็นกิจกรรมครอบครัวที่ดีนะคะ อยาก อยากแนะนำ เพราะว่าเด็กเนี่ยเล่นกับเขาตอนเด็กเนี่ย มันจะมีความผูกพันจนโต อ้าว เมาส์จนลืมนะคะ วาดเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง คิตตี้ skeleton โครงกระดูกของพี่อูแจ๋วไหม
สนุกไหมคะ วาดรูปแพนเค้กการ์ตูนกับพี่อูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆชื่นชอบนะคะ พี่อูนะคะ ฝากน้องๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube วาดรูปง่ายๆ สไตล์พี่อูกันด้วยนะคะ พี่อูมีช่อง TikTok ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ และท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์นะคะ วาดรูปง่ายๆนะคะ กับพี่อูนะคะ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับนะคะ เทคนิคพื้นฐานสำหรับน้องๆ หรือว่าผู้ปกครองนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นวาดรูปแพนเค้กการ์ตูนนะคะ พี่อูมีเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แจกฟรีนะคะ โหลดได้เลยนะคะ วันนี้พี่อูลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ